ดีค่ะวันนี้คลิปเยลลี่เปิดอีกแล้วนะคะวันนี้มาอยู่ในนี่ค่ะ
เขาเรียกสามข้าวแฟคทอรี่
คาเฟ่ ใช่ ใช่มัน
เราอ่ะจอดรถตรงประตูสาม
ใช่อันนี้คือที่มีกิจกรรมเยอะเลยนะคะมาอ่านเลย
นี่
ใครอ่านก็ออกก็อ่านเลยนะคะ
ใครอ่านออกก็อ่านออกเลยนะ
ไม่อ่านให้ดู
อ้าวหนูอ่านให้ฟังได้ไหมล่ะ
ไม่อ่าน
หนูอ่านยังไม่ได้ โอเค เราเดินตามเขาพี่อลี่เข้าไปดูตรงนู้นก่อนเลย
โอ้โหน่ารัก
ตัวอะไรอ่ะลูก เฮ้ย
น่ารัก
ว้าว เฮ้ยมีหมูด้วย
น้องน่ารัก น้องน่ารักนะน้องเขาน่ารัก
น้องๆทำไมอยู่ในนี้ล่ะ ออกมาได้ไหมคะ
ขอจับได้ไหมน้อง
น่าจะจับข้างหลังนะลูก ถ้าจะจับอ่ะ มันหิวข้าวหรือเปล่า
มันอาจจะหิวแต่น้องไม่อยาก
ไม่เคยมาครั้งแรก ไม่รู้ว่าเข้าถูกทางหรือเปล่า
อันนี้คือ
ไก่ กระตักกระตักตัวนี้อะไร
เฮ้ย จากดึกดำพัน
อะไรนะคะ
นกกระจอกเทศ
อ่า เก่งมาก
อันนี้กับตัวนี้แตกต่างกันไหม
อ๋อ ต่างต่าง เออ ใช่ ต่าง ตัวนี้ไม่มีขน ตัวนั้นขนสีดำ
แม่แม่จะตัวนี้ก็มีแต่มันดูอ่อนแอแต่ตัวนี้ดูไม่อ่อนแอไง
อ๋อ ตัวนี้ดู อย่าไปใกล้สัตว์นะลูก คือ คือแม่กลัวเขาจิก
เอ้ยมันกินขี้ตัวเองนั่นนี่รู้ไหม เอ๊ะ
ทำไมกินขี้ตัวเองอ่ะ หิวหรือเปล่า
ใช่มันไม่มีเฮ้ยเฮ้ยแม่
เขาบินไม่ได้ นกกระจอกเทศบินได้ไหม นกกระจอกเทศบินได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
ก็เพราะว่ามันไม่
ตัวใหญ่
ที่จริงมันมีปีกมันตัวใหญ่เกินไป
อ๋อ ตัวใหญ่เกินไปใช่ ตัวใหญ่มากเลยดูสิ เห็นไหม เห็นปีกมันไหมลูก พอมันกางออกปีกมันเล็กกว่าตัวเนาะ
ใช่
แต่เขาวิ่งเร็วมากเลยนะรู้ไหมเพราะว่าขาเขายาวปะ
ใช่ ใช่ดูดิ
ไหนดู ดูไปดู แพะ แพะ
แผลอะไร
ออกมาได้ยังไง
ออกมาได้ยังไง เก่งแมวอ่ะ
สัตว์เยอะเหมือนกันเนาะ
จริงที่นี่
ตรงนี้น่าจะเป็นท้ายๆฟาร์มนะคะ เพราะว่าเราเข้าประตูสามแล้วอะ อันนี้หมูหมู
มีนกยุงด้วยทุกคน
ใช่แล้ว สวยจัง ไหนไปดูใกล้ๆ สีสวยเนาะ ว้าว เยลลี่อย่าไปใกล้กรงมากนะ เดี๋ยวเขาตกใจ
มันลองหันมางูข้างๆสิเฮ้ยตูดูลองตัวตัวไก่เนาะ
ไหน น้องไก่
โอ้โหน้องน้อง
น้องไก่น่ารัก เอ้ย เหมือนแม่เจ๊ตัวนี้น่ารักเนาะลูกเนาะ
หนูขอเป็นตัวเล็กตัวตัวสีเหลืองๆนี่คือกลายเป็นตีโยไปแล้วสินะ
พี่โอพี่โอ มีกูเดะไหม
มีสิ
กูเดะอยู่ไหน
ไม่รู้
ไม่ เยลลี่ แม่ของปิโยต้องตาเป็นยังไง ต้องตาไปคนละทาง <laughs> อันนี้เขาเรียกน่าจะหมูป่านะแม่ว่า
ใช่หมูป่าบุกทะลวน
หมูป่ามันจะมีตรงนี้ เขี้ยวเหรอคะ
แต่มัน ที่จริงมันมีนะ
ก็ ก็มีเขี้ยวอ่ะ
แต่เขาตัดออกอ่ะ
เรียกคือหมูป่าใช่ แต่ถ้าหมู่บ้าน หมูที่มันเป็นสีขาวๆอ่ะ อันนั้นอ่ะ หมูไม่มีเขี้ยว อันนี้อ่ะหมูป่า
อยากรีวิวอะไร นี่คือสนามเด็กเล่นค่ะ
ผู้ใหญ่เล่นได้ไหม
เออไม่ได้ค่ะ
ไหว
ลองแม่ลองดูเขายังสร้างไม่เสร็จ
โอ้ตรงนี้ที่เขาเคยแม่เคยเห็นในในในเพจเขาอะที่เล่นโคลนแล้วสไลเดอร์ลงมา โอ้ที่ปีนป่าย จับดีๆเด้อตกลงไปเปียกนะ ไปไหมไปดูตรงนู้นไปปีนป่ายกันพี่เขาไหม อุ๊ยไป อันนี้น่าจะไปได้ง่ายอยู่ลูก แต่แม่ไม่มั่นใจว่าผู้ใหญ่ขึ้นได้ไหม
ไม่ได้
ได้แข็งแรงอยู่ไป ไปทีละคนไปทีละคน
ได้แม่ลองไป
จะหย่อนป้งลงไปเลย
ไม่น่าปลอดภัยดูดิ
เออ ไม่น่าปลอดภัย
เรากลับทางทางนี้ไหมล่ะ
ใช่ เพราะว่าอันนั้นมีตะข่ายที่ขาดเนาะ หันหน้ามายิ้มก่อนทีนึง ไปไป เกือบตกขี้ตม
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ
โอ้ เล่นชิงช้าเสร็จแล้วเราจะเดินย้อนขึ้นไปเนาะ เราไม่รู้เลยไม่เคยมาว่าเราตรงไหนอ๋ออันนี้สถานีขี่รถ เอ ที วี
Yes.
สามสิบนาที สองร้อยห้าสิบบาทจ้า ไม่ขี่หรอก อ๋อ ตรงนั้น <laughs> เรามาผิดทางจริงๆด้วย เราเข้าทางประตูสาม มาถึงปุ๊บเราไปถึงตรงปศุสัตว์เลยเลี้ยงสัตว์ แต่จริงๆแล้ว เยลลี่คือตรงนี้คือเรามาแล้วเมื่อกี้ลูก เราต้องเลี้ยวขึ้นไปทางนี้ลูก อันนี้คืออันที่เรามาเมื่อกี้ จุดที่ต่ำข้าวไหม อ่า สะพาน
แข็งแรงเราต้องเดินไปทีละคน
อะไรนะ
เราต้องเดินไปทีละคนเหมือนนับกันแบบ
เพราะอะไรเพราะอะไร
ที่ที่จะสาธิตเดินออกไปแม่อย่าเพิ่งเดินมา
ทำไมอ่ะ
แม่ต้องรอ เดี๋ยวมันลง
อันนี้คือสะพานรักข้ามคลอง
คนกำลังจะถล่มเก้า จากเทเพ
มีด้วยบอก
มี ตรงนี้คือดูไม่ปลอดภัยเท่าไหร่พี่ก็จะไม่รู้
<laughs> เดี๋ยวนี้ดูความปลอดภัยไม่ปลอดภัยเอง บ่อปลาช่อนสามชิ้นร้อยให้อาหารสัตว์ศาลาปลาช่อนอเมซอนปลาช่อนอเมซอน
โอ้
มันจะกระโดดขึ้นมาเหรอคะ
ไม่เขาจะค่อยๆหย่อนเขากลัว อยากอยากทำอ่ะ
อยากทำต้องไปซื้อบัตรซื้อคูปองเราบอก
รู้สึกว่า
อุ้ยมันกระโดดขึ้นมานิดนึง อุ้ยมันกินเนื้อ อุ้ยอุ้ย
ตัวใหญ่มาก
อะไรคะ
มันมีเต่าตัวเล็กเหมือนลีโอที่อยู่ที่บ้านอเมดด้วยนะ
ไหนนั่นไง
เห็นไหมตัวเล็กๆแต่อันนี้คือพันธุ์มันจะเอาตรงแง่ๆมันงัดกันเลยทีเดียวมันกระเด็นเลย
เออตัวเท่าๆกันเลย เหรอ โอเค
โอ้จริงจะบอกให้ว่านี่ถ้ามัน มันมัน
หันหน้ามาพูดสิ
เห็นตัวหนึ่งมันหูดมันจะงัดทีเดียวกระเด็นเลย
หนู
มีแทมโพลีนด้วยนะคะทุกคนเราแต่แต่เราจะมาซื้อคูปองนี่ก่อนเลยค่ะ
หนูอยาก ได้ได้ ได้ลูก อันนี้ที่ขายของอะลูกมีไอติมนะ อันนี้เป็นร้านอาหาร
ใช่ค่ะนี่เป็นร้านอาหาร
เอ่อ แม่กำลังดูอยู่แป๊บนึง ถ่ายรูปให้แม่รูปหนึ่งปะ
ก็ได้
ตอนนี้พี่เยลลี่มาให้อาหารปลานะคะ มีนมนะคะ
โอ้ดูมันอ้าปากรอแล้ว
เอามากินแล้วจุ๊บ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 โอ้โห
โอ้
โอ้
เนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะเนาะเนาะโอ้
โอ้ โอ้มันเป็นยังไง
โอ้ดูดูดูโอ้ยฉันจะโอ้ย หยิบเอาแล้วกัน
<laughs> ได้ไหม
เอาตัวเล็กเอาตัวเล็กด้วยเอาตัวเล็กเอาตัวใหญ่โอ้ย แรงโคตรเยอะ
แรงเยอะไหม ดูดแรงมาก จวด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 เลยโอ้โหโอ้โห
เจ้าต่อต่อ โอ้ my god
โอ้โหกิจกรรมเยอะเหมือนกันนะก็คืออันนี้เป็นสะพานที่ใช้ปีนป่ายแต่ว่า ถ้าเยลลี่ปีนเยลลี่คงเสียวน่าดูเลยเนาะ
อือฮึดูแล้วไกลมากเลย
สะพานวัดใจห้าสิบบาทห้ามข้ามโดยไม่มี
อุ้ยลงไปทำไม
อันนี้อ๋อ มีช้างนี่ไงลูกช้างน่าจะอยู่ตรงนี้
กินหลายๆอันได้ไหม ขอกินสักสามอันได้ไหมขอ
แจกฟรี ว้าวกำลังจะมาซื้อ เอาสีอะไรคะเอาทีละอันดีกว่าทีละอัน
มีสีอะไร
มีสีแดงกับสไปรท์
สีแดงกับสีขาว
เออสีแล้วก็สีแดงสีแดง
มีแต่สีแดงกับสี
ดอเองงอค่ะ
เขียว
สีแดงเนาะ
ค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะ อืมจริงๆถ้าเข้ามาทางนี้ เยี่ยมค่ะลูก หันหน้ามายิ้มอีกทีนึง หนึ่งสองสาม ไป แม่ว่าขี่ช้างตอนนี้ร้อนน่าดูเลย
แม่ไปดูช้าง ไม่ทำไม่ได้ทำไม่ได้
วิ่งไปจับแล้วกิน
โอ้
เอาเลย เอาเลย อันนี้ให้หนูอีก ไปใกล้ๆ ไปใกล้ๆ โอเค โอ้ย อิ่มเลย สองตะกร้า โอ้ย เอาไหม นี่ เอาไหม นี่ จับดีๆแล้ว
ตอนนี้เราอยู่บนหลังช้างแม่ไม่ต้องกลัวนะคะ ถือมือถือไปด้วยนะ
ไม่ แม่กลัวเวลาช้างเดิน
นี่หนูปล่อยก็ยังได้เลย
โอ้ย เวลาช้างเดินแม่ปล่อยไม่ได้เลย แม่ แม่ไม่กล้าถ่ายคลิป อันดึงดังดึงดังมาก
ห้ามออกได้บอก
ไม่ แม่กลัวตก
จับข้างล่าง มือถือแม่ขยับมาเดี๋ยวหนูทิ้งให้
เออใช่
ไม่เป็นไร
แม่เอาให้
นี่เราอยู่บนหลังช้างไม่เป็นไร เยลลี่
เยลลี่เยลลี่เยลลี่ จับหนูจับเลยนะเยลลี่เดี๋ยวตกลงมาตาช่วยไม่ทันนะ
<laughs>
เอานิ่ง
อ่ะไปแล้วไปต่อแล้วเยลลี่
เออเอา อยู่ที่นี่
อธิบายสิ ยิ้มหน่อย
เอายิ้มหน่อยเยลลี่เยลลี่มาขี่ช้างที่ไหนลูก
พี่ช้างที่ไหนคะ
อะไรนะเขาเรียกอะไรตอนนี้
สามอะไร
สามเคแบตเตอรี่เฮ้ยไม่ใช่
<laughs> สามข้าว สามข้าวแฟคทอรี่
แฟคทอรี่ครับ
เดี๋ยวแม่พามาอีก
ครับ
ครับ เย็นดีเนาะ
เย็น
นอน
ใช่
ดีตรงนี้
ดีกว่า
ชิวๆเลย
ช้างตัวนี้เทพมาก
เท่มากเลย
เทพมาก <laughs> อะไรคือเทพมาก
เท่มากเลยโอ้ยเฮ้ยตัวท็อป
คือแปลว่าสูงมาก
อ๋อ สูงมาก
สูงมากเลย
แล้วก็เทพมากแบบแปลว่า
เราก็เดินก็โยกมากเลย
เท่มาก
อืม
โอ้ย
ว้าว อะไรนะคะ
อยากเล่นแทมเบอรีน
อยากเล่นแทมโพลีน โอ้โหคนเยอะเยลลี่หลบหลบ แม่ว่าแทมโพลีนเดี๋ยวแม่พาไปเล่นที่ฮาร์เบอร์ได้ไหม
พรุ่งนี้ไปเล่น ฮาร์เบอร์แลนด์ได้ไหมพรุ่งนี้
โอ้ยโอ้ยทำอะไรนะ นี่ไม่ใช่ค่ายนะ <laughs> เยลลี่ ส่งตัวที่ไหน จะทำอะไรลูก โอ้ยลมเย็นสบายดีจัง ได้กาแฟแล้วชื่นใจ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ มันเป็นยังไงลูก มันนุ่มเหรอ ทำไมอ่ะ มัน มันก็คือพลาสติกที่คลุมแล้วข้างล่างมันเป็นโคลน ขึ้นได้ไหมคะ อึ๊บ เก่งมาก เป็นไรคะ โอ้ ยกขาชี้ฟ้าเลย โอ้ เด็กๆคนไหนนะคะที่อยากเล่นชิงช้าโลดโผนแบบพี่เยลลี่นะคะ แม่เจี๊ยบว่านะคะ ต้องจับแน่นๆระวังระวังนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะให้ดีควรมีผู้ปกครองด้วยทรงตัวให้เก่งก่อนเนาะให้ผู้ปกครองดูช่วยดูให้ว่าเราพร้อมหรือยังนะคะ เพราะว่าเด็กๆอาจจะพลาดตกลงมาได้อันตรายนะคะ อะไรนะ ให้แม่ขึ้นเป็นเพื่อน ไม่ได้หรอก มันขึ้นทำไมอ่ะ แม่ต้องคอยดูหนูสิ ค่อยๆนะ
หนูย้อยลงมา
อะไรคือย้อยลงมาคะ ไม่เข้าใจศัพท์ ต้องหันหลังลงค่ะ ข้างไหนก็ช่าง หันหน้าลงไม่ได้เลยเพราะว่า ไม่ได้ อ่ะหันหลังลงถูกต้องให้แม่ช่วยไหมไม่ต้องเนาะ
ไม่ เดี๋ยวหนูก็เก่งเอาเองปล่อยหนูให้มันเก่งไปตลอดชีวิตไปเถอะ
ทำไมต้องปล่อยให้เก่งไปตลอดชีวิตล่ะ อุ้ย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  เก่งมาก เฮ้
แม่คะ
ค่ะ เขากลับไปหมดแล้ว สำหรับวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แม่เจี๊ยบก็พาเยลลี่นะคะ มาเที่ยวที่สามข้าวแฟคทอรี่เกษตรอินทรีย์นะคะ ที่จังหวัดอุดรธานีนี่เองค่ะ ขับรถออกมาตามเส้นมิตรภาพนะคะ อุดรขอนแก่นนะคะ พอถึงศูนย์มะเร็งอุดรธานีนะคะ ก็เตรียมเลี้ยวซ้ายเลยค่ะ อยู่ฝั่งเดียวกับทางไปขอนแก่นนะคะ ที่นี่กิจกรรมมากมายนะคะ มีร้านอาหารด้วยนะคะ แล้วก็มีร้านกาแฟด้วย แล้วก็มีในส่วนของกิจกรรมที่เหมือนค่ายนะคะ แม่เจี๊ยบเข้าใจว่าอันนี้คงต้องจองมาก่อน หรือไม่ก็ติดต่อไปทางเพจนะคะ น่าจะมีกิจกรรมเป็นช่วงๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่เจี๊ยบกับพี่เยลลี่ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ